อ๋อยังไม่ได้เหรอคะประตูยังไม่เปิดนะคะโอ้โห โอเคค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้น อ๋อคุณตีไปห้องน้ำ <laughs> ใช่ไหมคะพี่ตา
ค่ะเด็กๆมาชมรายการอีกรายการหนึ่งก่อน
อ๋อเขาบอกว่าหัวหน้าทีมยังไม่พร้อมขอเวลาอีกนิดนึงนะเด็กๆใจเย็น
เด็กๆอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะเรามาชมรายการอีกที
ๆถ้างั้นเรามาชมการแสดงอีกชุดหนึ่งไปเลยดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้เด็กๆเพราะว่าเราก็เดินเรื่อยๆพอดีเรามีโหรามานะปีนี้
ค่ะ โหราเหรอคะโหระพา
ใช่ใช่โหรา
โหระพาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่โหระพาค่ะโหรานะคะโหราจะมาอ่านพระคำให้ฟังแล้วก็
โหราใช่ไหม ค่ะ
เราจะพร้อมดูการแสดงอีกชุดหนึ่งนะคะ ขอเชิญโหราเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะรับชมการแสดงชุดนี้เลยค่ะ
พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน ครั้นกษัตริย์เฮโรดได้ยินดังนั้นแล้วก็วุ่นวายพระทัย ทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วย แล้วท่านให้ประชุมบรรดามหาปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ของประชาชน ตรัสถามเขาว่า ผู้เป็นพระคริสต์นั้นจะบังเกิดแห่งใด เขาทูลว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่า บ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย จะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุด ในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดีย ก็หาไม่ได้เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่าน ผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา
อัศจรรย์ นำเราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้าครั้นขอนำถึงสว่างสวรรค์ เบธเลเฮมพระเจ้าบังเกิด เราได้นำทองคำดีเลิศ มากราบทูลถวายพระองค์ ขอทรงอวยพรเราเธอ โอ้ดาวประหลาดดาวอัศจรรย์ นำเราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้าครั้นขอนำถึงสว่างสวรรค์ กำยานมีกลิ่นหอมวิเศษ ซึ่งเป็นของจากต่างประเทศ เราคู่เข้าสรรเสริญกราบไหว้ พระองค์ทรงองค์เกศ โอ้ดาวประหลาดดาวอัศจรรย์ นำเราไปถึงพระ กุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้าครั้นขอนำถึงสว่างสวรรค์ หมดยอของคมเป็นเครื่องห่อ เราถวายแด่พระกุมาร ซึ่งผู้ยิ่งได้นำถวาย ห่อพระกายพระผู้บาน โอ้ดาวประหลาดดาวอัศจรรย์ นำเราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้าครั้นขอนำถึงสว่างสวรรค์ เรามนุษย์จงยินดีคลัน ในการทรงปกองค์ทรงธรรม นำจิตใจเป็นของถวาย ร้องสาธุการพร้อมกัน โอ้ดาวประหลาดดาวอัศจรรย์ นำเราไปถึงพระกุมารในโลกนี้มืดมัวชั่วช้าครั้นขอนำถึงสว่างสวรรค์